สวัสดีครับวันนี้ พอดีลูกค้าสงสัยว่าทำไมไม่ไม่ขึ้นภาพรู้ได้ไงว่าชิปเสีย นะครับก็ดู เป็นบอร์ด Acer นะครับ สี่ อะไรวะ สี่ห้าสี่ศูนย์นะครับ AMD นะครับ มาดูกันนะครับเสียบจอนอกลองแล้วครับ ปั๊บ ครับกระแสอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์หกศูนย์เจ็ด นะครับประมาณนี้ไม่ขึ้นภาพ นะครับ เดี๋ยวมาลองดูครับ ครับใหม่ๆยังไม่ได้แกะอะไรเลยครับเพิ่งรื้อบอร์ดเพิ่งลอยบอร์ดมานะครับ วันนี้ คลิปจะมีสองมันเป็น onboard นะครับไม่มีคลิปการ์ดจอนะครับมี อ่า South Bridge กับ North Bridge สองสองตัวนะครับ แต่ตัวที่สงสัยคือจะเป็น North Bridge นะครับ เดี๋ยวแกะให้ดู นี่ครับ ตัวที่สงสัยคือตัวนี้นะครับ North Bridge เป็นเบอร์ เบอร์สองพันหนึ่งนะครับชิปเบอร์สองพันหนึ่ง ผมจะลอง test เป่าชิปนี้ดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการเปลี่ยนแปลงว่า มันจะขึ้นภาพหรือไหม นะ แป๊บหนึ่งครับ อ่ะแค่นี้พอครับแค่เอาแค่ว่า จะ test เฉยๆ test เฉยๆนะครับ แค่ test เฉยๆ มีลูกค้าสงสัยครับว่ารู้ไงว่า การ์ดจอเสีย นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับนะครับกระแสดีดดีดขึ้นไปนี้นะครับดูภาพจะออกไหมครับ ครับนะฮะภาพออกแล้ว ภาพออกแล้วนะครับกระแสจาก ศูนย์จุดศูนย์หก เป็น หนึ่งจุดสอง สาม นะครับ ภาพออก ภาพออกทันทีนะครับ เนี่ยฮะ เดี๋ยวเสนอราคาไม่ผ่านก็คืนครับ โอเคนะครับขอบคุณครับ